สวัสดีเจ้าป้าดาวพามาย่างเนื้ออัน เนื้อวากิวเจ้า เอามาทำเป็นบาร์บีคิวเนาะ ป้าดาวเอาไปเลี้ยงในกระทะเรียบร้อยละ ราดด้วย <coughs> ป้าดาวเอาน้ำจิ้มเนื้อย่าง ของญี่ปุ่น เขาคุกเจ้า มานะเจ้าไปสอบกินบาร์บีคิวเนาะ อันนี้คือบาร์บีคิวของเนื้อวัว ก่อนที่ป้าดาวจะเอาลงย่างป้าดาวเอาอัน เนย เนยทาขนมปังนี่แหละ เอาเนยทาเหี่ยประมาณสักหนึ่งจ้อนเนาะ ทากระทะ เนื้อวัวเนี่ยก็ประมาณสัก สี่ขีด มันก็เหลือนี่มันสองไม้เจ้ายังใช้หมดอะเนาะเหลือมันสองไม้ ก็พอดีอะกินสองคนนี่แต่เนาะ สี่ขีดก็บ่ถึงก็ฮะประมาณสามขีดกว่า ดูดิมันติดราคาติดราคาให้นั่นนะสามขีดกว่านี่แหละ มานะเจ้าไผ่สอบกินบาร์บีคิวเจ้าบาร์บีคิวเนื้อวัวเนาะ ก็เหมือนป้าดาวย่างทุกครั้งนั่นแหละแต่นี่ป้าดาวเอามาเสียบไม้เนาะมันจะได้ ทำหลายๆรูปแบบอีกอะจะมันจะได้เอาผักเข้าใส่ตัวเนาะ มันจะได้ทำเอาผักใส่ตัวอีกอะ <coughs> ที่แรกป้าดาวก็จะเอาไปย่างตะติโตะกับเขาอู้อู้ไปอู้มา เป็นการย่ายใส่ไฟ มันต้องเสียบปลั๊กเสียบไฟเสียบอย่างเนาะ ก็เลยย่างที่เตาเนี่ยเจ้ามันง่ายมันสะดวกด้วย เอาไปย่างถ้าติดโต๊ะกับข้าวถ้าย่างบ่อยเข้าบ่อยเข้าผาบ้านมันก็จะเหลืองเจ้า เพราะผาบ้านถ้าตีขั้นกลางห้องนี่มันจะเป็นกระดาษอัดเนาะ เปิ่นทำมาโดยเฉพาะไอ้กำมันเป็นผาเลื่อนเนาะ ก็เดี๋ยวถ้ามันเหลืองเข้าเหลืองเข้าก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนเพื่อเปิ่นหมดเงินเจ้า บ้านหนึ่งประมาณหกเจ็ดพันบาทอ่ะ มันจะมาถูกๆนะ แล้วถ้าตีหน้าห้องป้าดาวนี่มีสามบานเนี่ย สี่บานของก็หา หมดหลายหมื่นนะเจ้าถ้าเปลี่ยนน่ะ แต่ละบานแต่ละข้างเนาะ ทำที่เตาแก๊สนี่แหละเจ้า มานะเจ้า มาย่างเนื้อเนาะ เนื้อโคขุนก็ได้เจ้า เอามาย่าง เนื้อที่มันเปื่อยๆอ่ะ ถ้าเนื้อเหนียวๆเอามาย่างแบบนี้มันก็บ่อร่อยเนาะ โอ้ยหอมหอม ป้าดาวเอามาคลุกกับน้ำจิ้มเนื้อย่าง แล้วก็ป้าดาวก็เอาอัน เอามาย่างอีกอะ เสียบเรียบร้อยแล้วป้าดาวเอาน้ำจิ้มเนื้อย่างมาราดน้อยๆ ก็เดี๋ยวเขาย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาราดที่หลังของเจ้า เอาราดนี่เยอะๆกันเดี๋ยวมันก็จะไหม้ไปหมดเนาะ โหน้ำเนื้อออกกันเนาะ โอ้หอมขนาดเลยจำเป็นเนื้อวัวอันวากิวมันซ้ำเนาะ เนื้อโคขุน แล้วแต่จะห้องกัน เมื่อนานมากแกแล้วเนาะป้าดาวมันได้ทำบาร์บีคิวเนาะ เดี๋ยวสักบ่กี่วันป้าดาวก็จะทำอันบาร์บีคิวทะเลให้ให้ดูเนอะ <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนเนื้อมาเป็นของทะเลของก็ได้ ของทะเลของเนื้อของเอาปนกันก็ได้เนาะ มันหอมนี่ก้าหอมพุ่งเต็มบ้านเลย ที่แรกป้าดาวก็จะย่างเฉพาะเนื้อนะเหมือนทุกข้างเป็นชิ้นใหญ่ๆเอออู้ไปอู้มาพริกหวานก็มีอีกอะเนาะพริกหวานก็มีก็เลยเอาพริกหวานออกมาตักเนื้อเสียบล่างพริกหวานผ่าเอาในมันออกเสียบตัวโอที่อีจะได้กินผักตัวเอีกอะเนาะมาเจ้ามาเจ้าย่างเนื้อย่างเนื้อ บาร์บีคิวเนื้อค่ะมาทำแต่ติดเตาแก๊สที่มันอยู่ได้ด้านเดียวบ่ได้มันบ่ใครสะดวกเพราะว่าตั้งหน้าก็ตั้งอย่างนั้นเป็นผาผนังทั้งนั้นนะเนาะทำกันดูเจ้าง่ายๆเนาะบาร์บีคิวเนื้อวัวค่ะเนื้อวากิวค่ะ เนื้อก็บ่เยอะนะ เพราะมันตีป้าดาวเอามาเสียบแล้วมันบาง เนื้อแค่สามขีดไป ซื้อมาทำกันดูเจ้าง่ายๆเนาะ ง่ายๆอีกอะซื้อมาทำกันดู อืมหอมนี่ก้ามันหอมน้ำจิ้มมันเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ย่างบาร์บีคิวเนาะ ทำกันดูเจ้า ป้าดาวก็มาทำอันดินโทรศัพท์เนาะ เพราะว่าเอาโทรศัพท์มาถ่ายอะเจ้า ทำกันดูเจ้าอีกอะ บาร์บีคิวเนาะ บาร์บีคิวเนื้อวัว ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ